แปดถึงสิบตุลาไม่ได้ไปอ่ะ
เหรอ
เออ ใช่เหรอวะ สิบตุลานี่มันพฤศจิกาแล้วเนี่ย เออนับหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะ ร้านพระเครื่องดวงดี มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคย แป๊บนะครับเนี่ย ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะ ร้านพระเครื่องดวงดีมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับ ผมมีพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มีพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะ เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ วัดโพศรีสะอาดจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ วัดโพศรีสะอาดจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะ เนื้อปอกลูกปืนนะครับ เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งนะ เป็นรายการที่สิบสามนะ เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งเป็นรายการที่สิบสาม รายการนี้จัดสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ รายการนี้จัดสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะ ก็หายาก ถือว่าหายากนะ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ เนื้อปอกลูกปืนนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย องค์ วันนี้มีมาแนะนำนะ ยังซีนเดิมอยู่เลย ซีนเดิมๆนะครับเนี่ยซีนเดิมๆเลยเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะ เจ้าสัวอุดมทรัพย์เนื้อ เนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งครับนี่ด้านด้านหลังจะเขียนไว้แบบนี้ทุกทุกทุกรายการนะเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเนื้อปอกลูกปืนผิวลุ้งเป็นแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่มหาศิลาครับยุคต้นเลยปีสองห้าหกสี่ครับจัดสร้างวัดโพศรีสะอาด ปีสองห้าหกสี่วัดโพศรีสะอาดแบบนี้เลยนะ สวยเดิมแบบนี้เลย สวยเดิมนอนกล่องนะจมูกเนี่ยจมูกร้อยต้องบอกว่าจมูกร้อยนะครับจมูกร้อยเนี่ยจมูกร้อยหมายความว่าจมูกนี่ไม่โดนเลยนะ จมูกเนี่ยไม่โดนเลยต้องบอกว่าอย่างนี้จมูกเนี่ยไม่โดนเลยครับเนี่ยจมูกไม่โดนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่นะครับ รายการพิเศษพิเศษแบบนี้ นำมาแบ่งปันครับสร้างน้อยด้วยสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเอง เนื้อปอกลูกปืนเนี่ยจะสร้างเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญค่อนข้างที่จะหายากนะครับและอยู่ซีนเดิมเลย ซีนเดิมแบบนี้เลยนี่ซีนเดิมแบบนี้เลย ซีลเดิมแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ซีลเดิมแบบนี้เลย เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้ง เป็นรายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสามจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ สร้างน้อย จะสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เหรียญนี้หมายเลขโค้ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะและมีภาษาจีนเนี่ยตอกอยู่ด้านบนหัวเห็นไหมครับภาษาจีนแล้วก็มียันเนี่ย ยัน เขาเรียกว่ายันเหนือดวงครับยันเหนือดวงนะยันเหนือดวงนันยันเหนือดวงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับด้านหลังมีไก่แล้วก็มีโค้ดตอกนะครับ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์น่าใช้นะเหรียญนี้สร้างน้อยด้วย แบ่งบูชาอยู่เหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แบ่งบูชาเพียงเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งรายการที่สิบสามนะ จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้น จำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นก็สร้างน้อยนะถือว่าสร้างน้อยนะ ถือว่าสร้างน้อยเลยเนี่ยน้อยเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย และสวยเดิมแบบทุกเหรียญแบบนี้เลยสวยเดิมซีลเดิมเลย สวยเดิมซีลเดิมเลยต้องบอกก่อนว่าสวยเดิมซีลเดิมเลย เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้ง สวยเดิมซีลเดิมเลยนะครับสวยเดิมซีลเดิมพร้อมกล่อง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับเอา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะร้านดวงดีพระเครื่องนะครับยินดีแบ่งปันพระเครื่องนะครับแล้วก็ประกันพระแท้ทุกรายการเลย รับประกันพระแท้ทุกรายการเลยในราคาแบ่งปันนะ ในราคาแบ่งปันประกันพระแท้ทุกรายการเลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่บวกเพิ่ม จัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มแม้กระทั่งเก็บเงินปลายทางเราไม่บวกเพิ่มนะ เอาแค่นี้พอครับเอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับหลวงปู่มหาศิลาครับสิริจันโทครับวัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่ครับนี่เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้ง เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะครับรายการที่สิบสามนะครับจัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะ จัดสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ยถือว่าสร้างน้อยเลยและจมูกร้อยเลย เห็นไหมครับเนี่ยจมูกร้อยเลยจมูกร้อยจมูกไม่โดนเลยนะ ผมคัดพระสวยมาแล้วครับคัดพระสวยมาให้แล้ว สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะเอา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นซีลเดิมซีลเดิม เหรียญนี้หมายเลขโค้ดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะเหรียญนี้หมายเลขโค้ดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะใครสนใจนะก็แบ่งไปนะใครสนใจแบ่งได้นะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับเอา สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยและก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะเหรียญนี้ครับนี่เขียนไว้เขียน number ไว้ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์นะครับนี่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนี่เหรียญที่สามนะดูกันเหรียญที่สามเนี่ยก็ซีลเดิมครับเหรียญที่สามก็ หนึ่งสองหกนี่เหรียญต้นๆเลยนี่เหรียญต้นๆเลยหนึ่งสองหกนะเหรียญนี้ จมูกร้อยเหมือนกันครับในจมูกร้อยเหมือนกันในจมูกร้อยเลยจมูกไม่โดนเลยต้องบอกว่าจมูกไม่โดนเลยนะ นักสะสมที่ว่าเก็บชอบเก็บของสวยไม่ควรพลาดนะ นักสะสมที่ชอบเก็บของสวยไม่ควรพลาดนะนี่เหรียญหลักร้อยเลยหนึ่งสองหกนะครับเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์ซีลเดิม ซีลเดิมซีลเดิมพร้อมกล่องเลย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวทวนใหม่นะครับ ชื่อรุ่นว่าเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์นะครับเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งครับรายการที่สิบสามนะ เนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งรายการที่สิบสามนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับจัดสร้างเนื้อเนี่ยเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นครับจัดสร้างเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งเนี่ยเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทครับเอา สามพันห้าร้อย บาทครับเหรียญนี้หมายเลขเก้าเก้าเจ็ด สวยทุกเหรียญต้องบอกว่าสวยเต็มร้อยทุกเหรียญเลยเนี่ยจมูกร้อยเนี่ยจมูกร้อยเห็นไหมครับ จมูกร้อยทุกเหรียญเลยต้องบอกว่าจมูกร้อยเลยเนี่ย เห็นไหมครับ น้องบอกแล้วว่าจมูกร้อยคือร้อยเลยนะแล้วสภาพเดิมซีลเดิมเลย น้องคัดสวยมาให้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าน้องคัดสวยมาให้แล้วนะก่อนที่จะนำมาไลฟ์เนี่ยน้องคัดสวยมาให้แล้วนะหมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะเหรียญนี้หมายเลขเก้าเก้าเจ็ดนะครับเนี่ยสวยเดิมเลยสวยเดิมเลย สวยเดิมซีลเดิมเลย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับเนื้อปอกลูกปืนผิวรุ้งนะรายการที่สิบสามเหรียญเจ้าสัวอุดมทรัพย์ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดโพศรีสะอาดเป็นเหรียญยุคต้นเลย วัดโพศรีสะอาดปีสองห้าหกสี่นะสองห้าหกสี่เป็นพระยุคต้นเลยของหลวงปู่มหาศิลานะไม่ควรพลาดนะครับเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจบเพียงเท่านี้นะช่องทางการติดต่อร้านดวงดีพระเครื่องนะก็ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้ได้เลยหรือเบอร์โทรนะ ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ด เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์เดียวกัน ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ด add ไลน์ตรงนี้หรือเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดสองเก้า เจ็ดแปดเจ็ด ขออนุญาตลาก่อนครับสวัสดีครับ